ก็ยังพอมีอยู่ครับ เป็น อาจารย์จะให้เก็บทุเรียน ตัดก็ยังพอมีอยู่ครับต้นก็มีครับ
โยน
ต้นนี้กับต้นนู้น ที่ว่าตัด
มัน
Pride Month.
มันตกเองเหรอ
ไม่ใช่เขาโยนไงเขาสอยอ่ะ
โอ้ hello.
You're not part of the community, Lena.
No, it's open for all.
Maybe the children. Proud mom.
เอาสบาย
Both of you.
It's okay. ดารามาก
Happy Pride Month. Woo!
You must go in front here a little bit because
ครบยังอีกคนหนึ่งนู่นอีกคนหนึ่ง
I'm taller than you.
นู่นอีกคนหนึ่งอ๋อลุง
ทุเรียนสีรุ้ง
คุณลุงเชิญเลยค่ะติดคนต่อยเลิศด้วย
อันนี้ลูกแรกของเมืองไทยนะนี่ สวนลุงประภาสลูกแรกเมืองไทย
เขาถ่ายกันอยู่
มาเลยมาเลยค่ะ
หลายๆลูกเลยมาละ
อันนี้คือกลุ่ม
มามามา
พวก K หรือ G แค่นั้นแหละ NAL
แงะไม่ออก
อ้ำ
เอ้า ได้เลยจ้ะ อ่ะ take it, take it นี่พี่แอน เอาดึงไป ดึงดิ ดึงดิ
It's bitter, sweet, creamy, creamy, creamy. อร่อย เซอร่อย อร่อยมากมาก
อ่ะไม่ได้กินก่อน อันนี้เละไหม
ไปเดียวทุเรียน
ชิมเลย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 เธอก็ต้องชิมดิ
พี่ฮารีนี่ไปเข้า
ว่าหมดต้นแล้ว
ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยครับยกนิ้วหน่อยกดไลค์หน่อย
อ่า
อันนี้มุเชีย很好吃 enak banget.
โอ้เชิญ
อร่อยสุด
ให้ยินดูก่อน
ตอนแรกก็คิดเล่นๆนะครับว่าที่ไปภูเก็ตมาก็ที่ภูเก็ตเขามีพี่หมีสีรุ้งในเดือน Pride Month นะครับของเรา ในอำเภอกะปงก็มีสาลิกาก็เป็นคอนเทนต์เล็กๆของสวนนะครับ ง่ายๆ เข้าร่วมแคมเปญหน่อยครับ
เอาร่วมแคมเปญใช่ไหมครับ
ครับผมก็พอให้มี ลูกค้ามาแวะถ่ายรูปได้นิดหน่อย
อ๋อครับ
ปีนี้ทุเรียนออกน้อยครับ น่าจะไม่ถึง ประมาณสัก 50%ได้ลดลงจาก แบบปกตินะครับ เนื่องจากมันก็แล้งจัดด้วยของปีที่ผ่านมาฝนทิ้งช่วงอะไรครับ ก็ทำให้ผลผลิตน้อยแต่รสชาติอะไรก็โอเคอยู่ ก็ฝาก ผู้ที่ชื่นชอบกินทุเรียนนะครับ ก็ลองมา ชิมทุเรียนสาลิกาดูนะครับ ก็รสชาติจะแตกต่างจากทุเรียนสายพันธุ์อื่น ๆนะครับ มีรสชาติหวานละมุน ถ้าแก่จัดก็จะหวานเข้มนะครับ แล้วแต่คนชอบว่าจะชอบทานระยะไหน ลองมาเลือกทานกันได้ที่สวนครับผม แต่ช่วงนี้ก็ช่วงปลายฤดูแล้วครับ ถ้าใครต้องการก็รีบๆมากันครับ